สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน คนสหกรณ์นักสหกรณ์และชาวสหกรณ์พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เช้านี้ขอนำบรรยากาศ ไม้ดอกไม้ประดับมาให้ท่านผู้ชมได้ชม คละเคล้าด้วยสาระความรู้เช่นทุกวัน วันนี้นำเสนอ ข้าราชการ คืออะไร ข้าราชการคืออะไร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ หากท่านกำลังประกอบอาชีพอะไร หรือทำหน้าที่อะไรอยู่ในขณะนี้ โปรดกรุณาเลือกทางสุจริตเอาไว้ให้ดี ท่านจะเป็นผู้โชคดีและได้เชื่อว่ากำลังช่วยเหลือประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่ง ของท่าน ข้าราชการ คือผู้ที่มีความรู้ดี มีสัจจะ เสียสละเพื่อสังคม นิยมประชาธิปไตย ใช้เหตุผล อดทนต่อหน้าที่ หลีกหนีอบายมุข หาความสุขจากธรรมะ เลิกละทิฐิ มีสติครองตน นี่คือข้าราชการ ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีศักยภาพในการที่จะดำรงตน อยู่ในโลกนี้แต่ละวันแต่ละวัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ด้วยความปรารถนาดี จาก หนุ่มสหกรณ์ สวัสดีครับ